สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life กลับมาที่การแปลหนังสือสนทนากับพระเจ้า ครั้งนี้นะครับเป็นบทที่ 30 ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังสือเล่มนี้ยังไม่มีแปลเป็นไทย ผมได้แปลมาจากต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่ม 4 บทที่ 30 แล้วผมและคนอื่นๆจะนำสิ่งที่ท่านบอกทั้งหมดมาบูรณาการได้ยังไงกันครับ สิ่งที่พวกเราได้รับเป็นญาณทัศน์ชั้นเยี่ยมว่าด้วยการที่มนุษย์ดำรงอยู่ด้วยการเป็นเผ่าพันธุ์ผู้ที่ตื่นขึ้นมาแล้ว แต่คำถามคือเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง หากผมอยู่ในหน่วยดับเพลิงตามที่บอก ผมก็คงต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเก่าของตัวเองก่อนที่จะเริ่มคิดสร้างผลลัพธ์เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ดูอย่างคานธีที่เคยทำมาแล้ว ผมต้องเป็นความเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะเห็นก่อน แต่ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ผมว่าข้อมูลมันก็ดีนะครับ แต่การนำเอาไปใช้ก็เป็นอีกเรื่อง สิ่งที่น่าเศร้าใจมากที่สุดก็คือ การไม่สามารถบูรณาการสิ่งที่รับรู้จากบทสนทนาเพื่อนำไปใช้อย่างสมบูรณ์ ผมไม่สามารถทำให้มันดำรงอยู่ถาวรจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตัวเอง ผมหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ความคิดที่เกิดขึ้นทุกๆวันนะครับ และนี่คือสิ่งที่ไม่อยากทำเลย ผมไม่อยากแบ่งปันข้อความเหล่านี้ หากว่ายังไม่สามารถใช้ชีวิตหรือแสดงผลของการปฏิบัติได้เองซะก่อน ผมไม่สนความฝันลมๆแล้งๆกับเรื่องที่ทำไม่ได้ หรือเป้าหมายต่างๆที่ไม่สามารถบรรลุได้แท้จริง เป้าหมายพวกนี้บรรลุได้แท้จริง ฉันให้สัญญา มีอยู่บ่อยครั้งที่มนุษย์ทั่วไปก็ใช้ชีวิตเป็นไปตามสิ่งที่เราคุยกัน ก็อาจใช่ครับ ยินดีมากเลยที่ได้รู้ แต่มันควรมาจากประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ ก็อย่างที่ท่านว่า ผมคือความรัก พวกเราทุกคนคือความรัก และความรักเป็นสิ่งที่สร้างเราขึ้นมา และนั่นคือคนที่เราเป็น เอาละครับ รู้ไหม ผมคิดว่าตัวเองเป็นคนที่น่ารัก ผมอยากเป็นคนที่น่ารัก ผมพยายามเป็นคนที่น่ารัก แต่ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่ผมทั้งพูดและทำบางอย่าง หรือเป็นในบางสิ่งที่พูดง่ายๆว่าไม่น่ารักเอาซะเลย ถ้าผมไม่รักโลกเพียงพอ ผมก็ไม่รักตัวเองเพียงพอ หรือที่น่าเศร้าจากเรื่องทั้งหมดนี้ ผมไม่ได้ทำตัวในวิถีที่น่ารักแด่คนอื่นๆเลย ผมอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ อยากผ่านไปให้ได้ ตอนนี้ผมเองก็กำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงชีวิตจาก3ใน7ทศวรรษของตัวเองบนโลกใบนี้แล้ว เลยปรารถนาที่จะก้าวหน้าเป็นที่สุด อีกนานแค่ไหนกันครับ โอ้พระเจ้า มันต้องใช้เวลาอีกนานเพียงใด เธอเข้มงวดกับตัวเองมากไปแล้ว หลายๆคนที่รู้จักเธอจะบอกว่าเธอเป็นคนที่น่ารัก นั่นรวมถึงทุกคนที่ถูกดึงดูดมาที่บทสนทนานี้ หรือเหล่าผู้ที่กำลังติดตามสิ่งที่เราพูดคุยกันด้วยความบังเอิญอีกด้วย นี่คือความจริงแท้ของทุกคนบนโลก เธอ พวกเธอทุกคนคือเหล่าเด็กน้อยผู้ประเสริฐของฉัน พวกเธอกำลังเติบโตและแปลเปลี่ยนสู่ตัวตนอันประเสริฐขึ้นในทุกๆวัน สิ่งที่ฉันเคยพูดไว้ในการสนทนาครั้งแรกก็คือ เธอคือความดีงามและเมตตา และเห็นอกเห็นใจ และเข้าอกเข้าใจ เธอคือสันติสุขและความเบิกบานและแสงสว่าง เธอคือการให้อภัยและความอดทน ความแข็งแกร่งและหาญกล้า ความช่วยเหลือทันเวลาที่จำเป็น ผู้ปลอบโยนในเวลาที่โศกเศร้า ผู้บำบัดในเวลาที่บาดเจ็บ ครูในเวลาแห่งความสับสน เธอคือปัญญาอันลึกซึ้งเหลือประมาณ และสัจธรรมสูงสุด เธอคือสันติสุขและความรักอันยิ่งใหญ่ เธอคือสิ่งเหล่านี้ และบางช่วงชีวิต เธอก็ได้รู้จักสิ่งเหล่านี้ จงเลือกที่จะรู้จักตัวเองด้วยสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ ผมพยายามอยู่จริงๆนะครับ พวกเราทุกคนก็ด้วย แต่ผมเองเหมือนจะยังไม่เจอสูตรสำเร็จ ผมยังไม่พบวิธีการเป็นคนที่ต้องการจะเป็นได้อย่างถาวร คนที่ผมรู้ดีว่าตัวเองเป็น เมื่อต้องกลับไปใช้ชีวิตในทุกๆวัน ท่านจะกรุณาช่วยผมได้ไหมครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังดิ้นรนอย่างมาก เธออาจเริ่มต้นด้วยการให้บทสนทนานี้เกิดประโยชน์สูงสุด อ่านสิ่งที่เธอเขียนเอาไว้บ่อยๆ ทั้งใส่ใจกับรายการทั้ง 16 วิธีที่จะช่วยปลุกเผ่าพันธุ์ทั้งหลาย จงใส่ใจโดยเฉพาะข้อที่ 1 2 3 4 8 12 14 15 และ 6 ขอบคุณครับผมจะทำแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ แต่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่ท่านอยากจะบอกหรือไอเดียอะไรก็ได้ที่ท่านอยากแนะนำได้สิ ข้อแรกจงมองชีวิตโดยรวมเป็นดั่งกระบวนการไม่ใช่เพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆจากทั้งหมด อย่าพยายามนำสิ่งที่เธอเพิ่งเข้าใจภายใน1ปีหรือ1เดือนหรือ1สัปดาห์หรือ1วันมาบังคับใช้แต่จงปล่อยให้กระบวนการเป็นไปตามที่จำเป็น นี่คงไม่ใช่อะไรที่ผมเรียกว่าแรงบันดาลใจที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ไม่มีความอดทนนะครับ ความไม่อดทนจะไม่มีประโยชน์หากเธอปล่อยให้มันหยุดยั้งจากการรับรู้ว่าเธอเดินทางมาได้ไกลเพียงใดและรวดเร็วแค่ไหน เพื่อให้มันสร้างแรงบันดาลใจสำหรับวันต่อๆไป หรือเรียกอีกอย่างว่าจงปราณีต่อตัวเองบ้าง หรือเรียกอีกอย่างว่าจงปราณีต่อตัวเธอบ้าง ลองดูว่าชีวิตช่วงเริ่มต้นของเธอเป็นที่ใด เธอเคยอยู่ที่ไหนเมื่อ2 ปีที่แล้วและเธอได้มาอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ความก้าวหน้าของเธอเป็นแบบเลขยกกำลัง เธอไม่ได้เคลื่อนไปข้างหน้าด้วยอัตรา 1 2 3 4 แต่เป็นไปในอัตรา 2 4 8 16 32 นี่เป็นความจริงของผู้ที่กำลังติดตามบทสนทนาเหล่านี้ ที่จริงแล้วนี่คือสาเหตุและด้วยวิธีที่เธอกำลังทำอยู่ พวกเขาไม่ได้ติดตามการแลกเปลี่ยนของเราที่เป็นอยู่นี้ด้วยความบังเอิญ พวกเขาทุกคนล้วนพาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ พวกเธอทั้งหมดล้วนอยู่ในเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับความเติบโตและก้าวหน้า มันจะง่ายกว่าเมื่อเธอเคลื่อนต่อไปยังส่วนที่ใหญ่สุดของภูเขา การปีนเขาที่ยากลำบากที่สุดได้อยู่เบื้องหลังเธอแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณที่บอกพวกเรา แต่ท่านจะกรุณามอบเครื่องมือปฏิบัติ วิธีการอะไรก็ได้หรือกระบวนการที่สามารถนำมาใช้เพื่อบูรณาตัวของผม ที่ผมรู้ว่าเป็นความจริง สิ่งที่ผมกำลังมองหาคือความสอดคล้อง ผมไม่อยากจะแค่ทำการมองอยู่เพียงภายนอก ผมอยากเอาสิ่งที่พูดมาปฏิบัติด้วย แล้วเธอไม่คิดหรือไงว่าก็กำลังทำอยู่ บางครั้งก็ทำได้บ่อยๆ บางครั้งก็นานๆที ตอนที่ผมอยู่ในพื้นที่ที่ดีจริงๆ แต่ผมต้องการทำได้ในทุกๆวัน ผมปรารถนาที่จะทำตลอดเวลาครับ เธอก็กำลังทำอยู่ตลอดเวลาไม่เห็นหรอกหรือ การดิ้นรนของเธอก็เป็นหนึ่งในกระบวนการ มันเป็นหนึ่งในการทำอยู่ตลอดเวลา หากเธอไม่ได้ทำในสิ่งที่พูดมาปฏิบัติแล้วล่ะก็ เธอจะไม่เสียเวลาแม้สัก10 วินาทีในการมาใส่ใจเรื่องเหล่านี้ ทั้งโลกกำลังก้าวไปสู่การยกระดับ เพื่อการวิวัฒน์แล้ว และเธอไม่ได้ถูกละเว้น เธอเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการสร้าง เธอทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนเลือกตัวเองเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการทั้งหมด ดังนั้นจงอดทนต่อตัวเอง อดทนต่อกระบวนการ เธออยู่ในจุดที่เหมาะเหม็งที่สุด ที่กำลังค้นหาหนทาง และทุกคนก็กำลังเดินทางไปสู่ในจุดนั้น เธอและพวกเธอทุกคนกำลังพาผู้อื่นไปพร้อมกันด้วยเช่นเดียวกัน อย่างอ่อนโยนและค่อยเป็นค่อยไป ในเวลาที่พวกเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ และรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนแปลงในตัวพวกเขาเอง หากพวกเขาเห็นว่าเธอเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ตื่นแล้ว ก็อาจชื่นชมเธอ แต่พวกเขาจะยังไม่เห็นตัวเองเป็นแบบนั้น ไม่เห็นหรอกหรือว่า เธอก็กำลังดิ้นรนแทนพวกเขา เห็นไหมว่ามันเป็นการสนับสนุนผู้อื่น เมื่อเธอเลือกที่จะกระทำการดังกล่าว จงอย่าเรียกร้องให้การดิ้นรนของเธอสิ้นสุดลง แต่จงเรียกร้องหลักฐานที่มากขึ้น การเห็นที่มากขึ้น และการเอาชนะได้อย่างหมดจด และด้วยวิธีการเหล่านี้ เธอทั้งหมดจะปลุกมนุษยชาติที่กำลังสงสัยว่ากระบวนการเหล่านี้เป็นไปได้หรือเปล่า ด้วยการเห็นตัวอย่างจากตัวเธอเองว่ามันเป็นไปได้ ท่านช่างมีวิธีที่ทำให้ทุกๆคนรู้สึกดีขึ้นจริงๆเลยนะครับ ก็นะ ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วใครจะทำได้กันล่ะ น่ารัก ท่านเป็นพระเจ้าที่น่ารักมาก รู้หรือเปล่าครับ ก็มีคนบอกอยู่ เอาจริงๆนะครับ ท่านจะมอบเครื่องมืออะไรให้เราได้บ้างไหม วิธีอะไรก็ได้ที่อย่างน้อยเราจะเก็บเป็นกระบวนการเพื่อวิวัฒน์ส่วนตัวเพื่อก้าวไปข้างหน้า เธอก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ว่าไม่มีหนทางที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวในการขึ้นสู่ยอดเขา ครับผมทราบ ท่านพูดชัดเจนหลายต่อหลายครั้ง แต่ท่านจะช่วยเสนอทางเลือกบ้างได้ไหมครับ อะไรที่เราเอาไปคิดต่อเองได้ ถ้าอย่างนั้นเอาไปเลย5ข้อดังต่อไปนี้ จงแบ่งปันกระบวนการของเธอ ตามที่พูดไว้ตอนต้นของการแลกเปลี่ยนครั้งนี้และย้อนไปสักพักก่อนหน้าว่าด้วยการเปิดเผยและเป็นตัวเองอย่างแท้จริงกับทุกชีวิตที่เธอมีโอกาสได้สัมผัสทั้งเรื่องความยากลำบากและกระบวนการทั้งหลายในเส้นทางของการตื่นอย่างสมบูรณ์ ทางเลือกที่จะแบ่งปันอาจเป็นในแง่ของการเสริมกำลังหรือการปลดปล่อยการแสดงให้เห็นซึ่งหนทางอันแสนอัศจรรย์ของเจตจำนงภายในที่แสดงออกซึ่งพลังแห่งพระเจ้าที่เป็นของเธอ รวมไปถึงการให้อิสระแก่ความปรารถนาส่วนบุคคลและความสามารถที่จะกระทำเช่นนั้นได้ สร้างเหตุผล ความท้าทายในเส้นทางที่เธอเลือกอาจเกิดได้มากกว่า1วัน จึงยากที่จะเห็นว่ามันคุ้มค่าต่อการเผชิญหน้า เว้นแต่ว่าเธอจะทำไปด้วยความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเพียงการได้รับชัยชนะเหนือมัน คำถามที่ถาม จึงควรเป็นคำว่าทำไม แล้วจึงได้รับคำตอบ ฉันขอบอกแบบนี้เส้นทางของเธอนั้นไม่ได้ไร้ซึ่งความหมายในสวงสวรรค์ สำหรับทุกดวงจิตที่จะเติบโตผ่านประสบการณ์และความเข้าใจในการตระหนักรู้ที่จะส่งเสริมนั้น ไม่เพียงแค่เป้าประสงค์ของเธอแต่รวมไปถึงเจตจำนงของจิตเหนือสำนึกแบบองค์รวม ความก้าวหน้าในการวิวัฒน์ของเผ่าพันธุ์เช่นเดียวกับความก้าวหน้าส่วนบุคคล ล้วนบรรลุและปลุกความก้าวหน้าในแต่ละขั้น เป็นบันไดให้ผู้ที่กำลังเดินทางมาตามได้อย่างรวดเร็ว แสดงการสำนึกรู้คุณ นี่เป็นเครื่องมือทรงพลังที่สุดที่เธอได้รับ การสำนึกรู้คุณสามารถเป็นพลังงานที่ถูกเลือกไม่ใช่แค่ระบบตอบสนองแบบอัตโนมัติ เมื่อเธอเลือกสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งที่เผยตัวออกมาในชีวิต ฉันหมายถึงทุกสรรพสิ่งจริงๆมันจะติดตั้งลายเซ็นแห่งพลังงานที่จะช่วยชะล้างและส่งผลกระทบต่อพลังงานอะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้น มันจะช่วยถ่ายทอดหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะด้วยวิถีที่น่าประหลาดใจและอัศจรรย์ การนำเสนอด้วยตัวเองได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาตลอดชีวิต เลือกสภาวะของการเป็น ทำสิ่งนี้ล่วงหน้าในทุกเรื่อง เมื่อเธอจะคิดคำนึง พูดหรือลงมือทำ ชีวิตนั้นมีสิ่งที่ต้องกระทำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และมีสิ่งต้องกระทำอย่างมาก คือการเป็นในขณะที่กำลังลงมือทำ ความน่าประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของสภาวะแห่งการเป็นที่แปลเปลี่ยนจากการตอบสนองของการสร้างสรรค์ ไม่มีสิ่งอะไรที่มากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏจากประสบการณ์ แต่เป็นสิ่งที่เธอแสดงออกมาเป็นประสบการณ์ และข้อสุดท้ายสำหรับการนำมาบูรณาการก็คือ ลงมือทำด้วยจิตวิญญาณ บ่อยครั้งเธอตอบสนองต่ออะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วย ความผิดหวัง ความสุขอันน่าประหลาดใจ อะไรก็ตามที่เป็นไปได้จากศูนย์กลางแห่งตรรกะในความคิดเห็นของเธอ ที่วิเคราะห์ข้อมูลโดยยึดตามประสบการณ์ที่มีอยู่ นั่นคือสิ่งที่การตอบสนองได้ปรากฏขึ้น มันเป็นไปได้ที่จะฝึกฝนความสามารถในการตอบสนองต่อภูมิปัญญาที่มาจากศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณของตัวเธอ ที่นี่ข้อมูลที่มีอยู่จะไร้ขีดจำกัดและกว้างขวาง และรวมไปถึงการคิดคำนึงและความเข้าใจที่เดิมอาจไม่ได้มีอยู่ในจิตเลยด้วยซ้ำ จิตวิญญาณคือที่ที่ทุกสิ่งที่เธอรู้ได้นำมาบูรณาการไว้อยู่แล้ว เพียงแค่รอคอยในการเผยตัวออกมาเท่านั้น จงใช้เวลาสักครู่ เมื่อไหร่ที่เผชิญกับอะไรก็ตาม หรือเมื่อได้รับสิ่งที่เธอเรียกว่า ข่าวดีหรือข่าวร้าย และนำจิตของเธอเพื่อให้กระทำราวกับเธอไร้ซึ่งความคิดใดๆ และมันสังเกตการตอบสนองที่ปรากฏขึ้น โดยไม่ใช้ความคิด ที่สร้างการแสดงออกของจิตวิญญาณและการตระหนักรู้ในแบบที่เป็นธรรมชาติของเธอเอง เอาละครับ จบบทที่ 30 แล้วนะครับ เหลืออีกเพียงแค่ 5 บทเท่านั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะจบลง หวังว่าคงจะติดตามกันต่อไปยาวๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ เช่นเคยนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้สักนิดนึงนะครับ เพื่อจะติดตามอีก 5 บทที่เหลือ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีนะครับ